ครับ กับสวัสดีพี่เปียกกับ ผู้ฟังทุกท่านนะครับ หน้าจอน่าจะ
มาละมาละ
น่าจะขึ้น มาแล้วนะฮะ
ขึ้นละ อ่ามาละพี่เช็คอยู่
โอเคมามาแล้วครับมาครับ
ครับ
โอเคครับ
มันจะ delay นิดหน่อยแต่ก็โอเคละ
วันวันนี้เราเราจะคุย ครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องตัว Sector Rotation ที่ เอ่อบางทีมันอาจจะเป็นเครื่องมือราคาแพงๆนะครับที่เขาฮิตกัน แต่จริงๆใน e-finance นะครับถ้าเราเอามาปรับนิดๆหน่อยๆมันก็พอจะถูไถไปได้นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือพี่เปียกนะครับก็มีมีขาย
ครับ
ตลอดนะครับตรงนี้
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นหนังสือของผมนะครับสามเล่มแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าที่เราทำกัน สัปดาห์ละครั้งเนี่ยตอนนี้รวมๆแล้วน่าจะได้เกือบเกือบสี่สิบชั่วโมงแล้วครับ
อืม
ก็เอามาอ่านเอามาดูคู่กับหนังสือพี่เปียกกับหนังสือผมได้ครับมันก็จะช่วยให้
เข้าใจมากขึ้น
ให้ให้ต่อยอดได้ดีขึ้นครับ
อืมเข้าใจมากขึ้นโดยเฉพาะหนังสือของยิ้มนะครับเพราะว่ายิ้มจะเป็นคนทำโปรแกรมพวกนี้มาผมก็ อาศัยบางน่าสนใจผมก็เอาไปใช้บ้างอันนี้ผมก็ใช้บ่อยนะ เอ่อไอ้ที่มีสามเส้นอ่ะ
นะครับครับ ครับ alligator เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ใช้ดูด้วยครับเดี๋ยวหลังจากบรรยายเสร็จแล้วเพราะว่าวันนี้มันเซตมันร่วงแรงเหลือเกินแต่จริงๆมันก็ล้อไปกับอาทิตย์ก่อนที่เราคุยกันเรื่องแกมนะครับ
<laughs> เออ ใช่ใช่
แต่วันนี้เข้าเนื้อหาสำคัญก่อนครับ เอ่อ ทุกครั้งที่ โบรกเกอร์ ให้ให้ไปพูดเรื่อง Sector Rotation นะครับหรือว่า มาขอคุยงานมาประชุมครับ อ่าผมจะถามเขาก่อนครับว่า อันนี้จะพูดนิยามไหนครับ Sector Rotation หรือว่าแม้แต่ตัวโปรแกรมเมอร์ที่มาคุยนะ เพราะว่าอะไรเวลาเราคุยกันเรื่องนิยาม Sector Rotation เนี่ย ถ้าเป็นของฝรั่งหรือว่าของ Textbook เนี่ย มันมีหลายนิยามตามสำนักครับ บางสำนักเขาก็นิยามคำว่า Sector Rotation แบบนี้ครับ เขาจะแบ่งพอร์ตเขาว่าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีหุ้นในประเทศกี่เปอร์เซ็นต์ต่างประเทศกี่เปอร์เซ็นต์ทองคำเท่าไหร่ T-bill เท่าไหร่ commodity เท่าไหร่อะไรพวกนี้ครับพี่เปียก
อืมอืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็น Sector Rotation อย่างหนึ่ง
อืม
ว่าในใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตกองทุนนั้นน่ะจะต้องสับหมุนเวียนเท่าไหร่อย่างละกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ก็ถือเป็น Sector Rotation อย่างหนึ่งซึ่งวันนี้เราเราจะไม่ไม่ได้คุยตรงนี้ อ่าอีกอันหนึ่งครับ Sector Rotation อีกอันหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเรียกว่าเครื่องมือ Relative Rotation Graph ซึ่งถ้าไทยที่ใช้กันเนี่ยครับที่มีของไทยให้ดูเนี่ย จะอยู่ในโปรแกรม Bloomberg มันจะมีค่าใช้จ่ายปีละเกือบหนึ่งล้านบาท
โอ้โห
ที่จะใช้โปรแกรมนั้นนะครับ Bloomberg ตรงนั้น
อืมอืม
เอ่อมันมันมีฟีเจอร์อื่นๆด้วยนะครับข่าวอะไรก็มีครับสำหรับ Bloomberg ดังนั้นแต่ละโบรกเกอร์บางทีก็มีหนึ่ง terminal สอง terminal นะครับ ผู้จัดการกองทุนอะไรเขาก็ดูกันผมเห็นพี่เปียกสัมภาษณ์ เทรดเดอร์บางท่านเขาก็เอาตรงนี้มาครับ
ใช่ใช่
หน้าจอมันจะคุ้นๆไหมครับที่มันจะวนอย่างเงี้ยครับ
ใช่
เอ่อตรงเนี้ยครับตัว R R R G เนี่ย มันจะมีบริษัทหนึ่งที่ทำครับแล้วเขาจะเอา อาร์ อาร์ จี เนี่ย ไปไปไปขายให้ Bloomberg ไปขายให้เว็บไซต์ A เว็บไซต์ B เว็บไซต์ C เว็บไซต์ D รู้สึกจะห้า ห้าอัน
อืม
แต่ ไม่มีดูฟรีในไทยครับก็เลยเป็นไอเดียวันนี้ครับพี่เปียก
อืม อืม
ว่าตรงนี้เป็นยังไงนะครับ เอ่อของเขาที่เขาทำคืออะไรเขาจะแบ่งเป็นเป็นสี่ part นี่นะครับก็ท่านผู้ฟังสามารถลองไปเปิดดูตอนที่พี่เปียกสัมภาษณ์ได้นะครับมันน่าจะมีหน้า thumbnail อย่างนี้ขึ้นมา
มีมีเอ่อเขาเป็นนักวิเคราะห์ชื่อเทพคำนวณ
แล้วก็ ครับ
เขาใช้ อาร์ อาร์ จี อยู่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ของ Bloomberg เนี่ยก็จะจะเป็นของ เส้นพวกนี้มันก็จะดูพวก sector พวกอะไรว่าว่ามันจะวนไปว่ามันมันจะเริ่มจากหุ้นเนี่ยมันจะอ่อนกว่าตลาดแล้วก็เป็นขาลงก่อน แล้วก็ขึ้นไปอ่อนกว่าตลาดเป็นขาขึ้นแล้วก็แกร่งกว่าตลาด เป็นขาขึ้นแล้วก็ลงมาครับแกร่งกว่าตลาดเป็นขาลงหุ้นมันจะวนอย่างนี้
อืม
วันนี้ พอดีไปคุยกับห้องสมุดมารวยอะครับผมไปห้องสมุดมารวยบ่อยมากจริงๆห้องสมุดมารวยก็มีสิบหกเครื่องนะครับบูมเบิร์กเนี่ยครับเน้นให้บริการกับอาจารย์มหาลัยนักศึกษาแล้วก็หน่วยงานวิจัยเท่านั้นนะครับ
อืม
โครงการนี้เขาเพิ่งเปิดตัวมาครับดังนั้นใครจะลอง แต่แต่บูมเบิร์กก็ลองไปที่ห้องสมุดมารวยได้นะครับสอบถามเขาก่อนเข้าไป
มีสิบหกเครื่องเลยเหรอ
นี่ครับ ก็ถือว่าโชคดีมากใช่ครับ <laughs> ผมยังตะลึงเลยครับ
อืมสิบหกเครื่องเลยเพราะเครื่องหนึ่งก็แพงนะต่อจุดมันคิดเราอ่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับของของเขาเป็น Bloomberg for Education แต่ผมลองเปิดดูของเขานะครับเอ่อผมผมก็ไปใช้ได้ เพราะว่าผมผมเป็นอาจารย์พิเศษมหาลัยไงครับ
อืมอืมอืม
ก็เลยก็เลยขอเขาลองไปใช้ดูก็ก็ก็ใช้ได้นะฮะ ก็ก็ลองไปดูก็ก็โอเคครับมันก็มี อาร์ อาร์ จี อยู่นะครับตรงนี้ อ่าวันนี้ก็ไม่ได้พูดอันนี้ครับเพราะว่าอะไรเพราะพูดไปก็ไม่ได้มีโปรแกรมใช้กันนะฮะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้านักวิเคราะห์เอามาวิเคราะห์ให้เราเนี่ยดีมากครับอย่างที่พี่เปียสัมภาษณ์ครับแต่วันนี้เราเราจะพูดวันนี้ครับเราเราจะใช้
อืม อืม
eFin ครับ
อืม เขาเรียกว่าไทยประดิษฐ์
ก็พอถูไถไปได้ครับ
อันนี้คือไทยประดิษฐ์ใช่ไหมที่จะคุยวันนี้
ไทยประดิษฐ์
ไทยประดิษฐ์
ไทยประดิษฐ์ครับไทยประดิษฐ์ก็ ก็ถูไถอะครับถูไถกับ อาร์ อาร์ จี แต่ว่ามันไม่เป๊ะแต่มันก็ถ้าใครจะทำก็ก็ลองดูได้ครับ ก็ลองใช้ตัว eFin ดูได้ครับ เอ่อขอนิยามก่อนนะครับอันนี้จะงงกันมากครับสำหรับสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่มันจะมีคำว่า Industry กับ Sector ครับของไทย ของไทยเนี่ยถ้ากลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะใหญ่ครับมันจะมีแปดกลุ่ม นี่ครับมี Agro Consum Financial Industry ครับอันนี้มีแปดกลุ่ม แล้วในแปดกลุ่มเนี่ยมันจะย่อยไปอีกครับอย่าง Agro เนี่ยมันก็จะมี Food มี Agri อย่างนี้ครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเรียกว่าหมวดนะครับ ตรงนี้มันจะมียี่สิบแปดหมวดครับ ถ้าไทยจะมีประมาณนี้ครับ ทีนี้เนี่ยวันนี้เวลาเราจำกัดเราก็จะเลยดูเฉพาะกลุ่มนี้นะครับประมาณประมาณแปดกลุ่มเอง มันก็จะมี มีคำพูดแล้วก็มีตัววิจัยต่างๆนะครับว่าบางปีที่ SET SET มันร่วงเนี่ยแต่บางอันมันอาจจะรอดก็คือกลุ่ม industry บางอย่างมันอาจจะรอดอะครับ ซึ่งการที่เราจะหา industry พวกนี้เจออะ มันต้องเอามาเปรียบเทียบกับเซ็ตอะครับ มันต้องเอามาเปรียบเทียบกับเซ็ตว่ามันแข็งแกร่งกว่าเซ็ตหรือเปล่านะครับ อ่าทีนี้ก็ เดี๋ยวเข้าเรื่อง eFin นะครับ eFin ตัวนี้
ครับเข้าไปที่ eFin
ครับไปที่ eFin แล้วก็สมมุติว่าผมจะจะเปรียบเทียบ จะเปรียบเทียบเซตกับ อีกอันนึงนะครับสมมุติว่าผมผมโคลนมาแบบนี้นะครับโคลนมาสมมุติว่าผมจะเปรียบเทียบเซตกับตัว
Sector
Industry ของ Agro ครับ เปรียบเทียบเซตกับ Agro อย่างเงี้ยครับ มันมันดูยากครับพี่เปียกมันมันดูค่อนข้างยาก
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมันจะเหลื่อมกันครับมันจะเหลื่อมกัน แล้วตาคนเนี่ย มันจะดูยากว่าอันไหนขึ้นอันไหนลงครับ
อืม
ระหว่าง SET กับ Agro นี่ครับมันดูยาก จริงๆ eFin เขามีคำสั่งให้เปรียบเทียบกันเลยนะครับ
อืมอืมให้อยู่ในเฟรมเดียวกันเลยนะ
มีคำสั่งให้เปรียบเทียบกันเลยก็คือ อ่าและและหารกันด้วยแล้วเป็นเส้นสองเส้นสู้กันครับ
โอเคโอเค
ทีนี้เส้นไหนมันอยู่ข้างบนนะแสดงว่าเส้นนั้นชนะ
อืม
ก็คือเซตเสร็จนะครับคอมมาแล้วก็ ตกใจแล้วก็ A G R O นะครับ
อืมอืมอืม
ห้ามเคาะห้ามอะไรนะครับ นี่ครับมันจะมาครับ อ่าไม่ต้องตกใจนะครับมามันอาจจะราบเรียบอย่างนี้นะครับให้กดอีกทีหนึ่งครับอันนี้ผมทำบ่อยผมทราบครับกดประมาณสามทีเดี๋ยวเส้นมันจะดีเอง
<laughs> อ่าอ่า
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เออ
ถ้าไม่ได้เอา ago ก่อนแล้วก็เซตแบบนี้ครับ มันไม่ค่อยมี ไม่ไม่ค่อยมีคนใช้กันนี่ครับเห็นไหมครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
ทีนี้มันก็ขึ้นมาแล้วครับ มันก็จะบอกว่าเซตเนี่ยจะเป็นสีออกชมพูนี้นะครับเซตออกเป็นสีชมพูนี้
อืม ฝากพี่ฝากฝากทำให้หนาขึ้นหน่อยได้ไหม
อ๋อต้องขออภัยครับพี่เปียกอ่าตรงนี้มันมันมันหนาไม่ได้มันหนาไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ยอม โอเคโอเคโอเค
มันเป็นคำศัพท์พิเศษมันใช่ครับ
โอเค
อ่าถ้า SET SET อยู่ตรงนี้นะครับเซตอยู่ตรงนี้ ago อยู่ข้างล่าง
อืมอืม
แสดงว่าตรงเนี้ย เซตชนะ ago ก็คือ
แข็งแกร่งกว่า
ใช่ครับ ดังนั้นจะไม่มี ไม่มีอ่าถ้ามองอย่างนี้นะครับ แสดงว่าเซตชนะก็จะไม่ไม่เทรด ago แบบนี้ครับ แต่แต่นะครับ ปัญหาที่สำคัญที่สุดที่ผมจะเอามาเฉลยนะครับ ก็คือว่า ตรงนี้ครับว่าตกลงเนี่ยมันจะดูกันที่เวลาเท่าไหร่นะครับ
อืม
อันนี้ผมทำมาให้นะครับ ที่มันพอดีพอดีอ่ะหนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือน
ครับ
ดังนั้นไอ้สองหนึ่งอะไรนี้จะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นค่าที่โปรแกรมเขาตั้งมาให้
อืมอืมอืม
เราต้องไปปรับเองนะครับ ต้องไปปรับเอง
โอเค
แบบพอดีพอดีนะครับ ที่รู้ว่าช่วงนี้อันไหนชนะอันไหนนะครับ ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนก็ปรับไปเป็นเป็นเดือนแปดอย่างนี้นะครับ ปรับเป็นเดือนแปดอย่างนี้ครับ
อืมอืมอืม
ดังนั้นตอนนี้อาโกก็ยังแพ้เซตอยู่ เขาก็จะ เรียกว่า question mark ไว้ก่อน แบบนี้ครับ ทีนี้เราก็มาดูอีกครับ มาดูอีกว่ามีอะไรนะครับ ก็น่าจะ
แบงค์แบงค์แบงค์
เหมาะกับเวลาพอดี อ่าอาโก ครับ อ่ามี consum กับ set นะครับ consum กับเซตเหมือนเดิมนะครับ เอ่อถ้าทำมาแล้วเป็น ตาต้องจ้องปฏิทินนะครับ ตาต้องจ้องปฏิทิน ส่วนมากถ้ากดมาเขาจะให้เป็นเป็นหนึ่งปีอะครับ
อืม
มันยาวไปครับ มันมันดูยากครับ
มองไม่เห็นอืม
ต้องหนึ่งเดือนนะครับครับ ต้องสองศูนย์ศูนย์สองเดือน อันนี้เดือนเก้าอันนี้เดือนแปด แล้วก็ศูนย์หนึ่งอันนี้วัน แล้วก็กดโกครับ กดโก นี่ครับ อย่างอันนี้ก็แพ้เสร็จครับ
อืม
อันนี้ก็ผ่านไปไม่เอา อย่างนี้ครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวค่อยๆดูได้ครับ ฟินเชียลนะครับ แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็ปรับเป็น หนึ่งเดือนนะครับ เป็นหนึ่งเดือน
อันนี้ชนะ
อันนี้ก็ชนะเซตอย่างเงี้ยครับ
อืม
นี่เลยเป็นที่มาว่าทำไมมัน มันเงินมันเข้าเขาก่อนนิดๆแบบนี้ครับ
อืม เวลาเวลาเราตีความเนี่ยก็คือว่าถ้าตัวไหนชนะเซตแปลว่าเงินเข้า sector นั้นถูกไหม
ใช่ครับเงินเงินมันจะหมุนเข้า sector นั้นครับ
อืม
แบบนี้ครับ
แต่ใช้หนึ่งเดือนก็พอนะหนึ่งเดือนก็เห็นชัด
มันก็จะมี หนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนครับ มันก็เลยมีเอ่อ ตัวระบบเทรดอันนึงนะครับ ที่เขาจะ ดูหนึ่งเดือนนะครับดู ดูเส้นตรงนี้นะครับแล้วเขาจะเอาสามเส้นแรกครับที่ชนะเซต แล้วก็ซื้อทุกต้นเดือนของ sector นั้นแล้วก็ขายทุกสิ้นเดือน อันนี้ครับมันเลยเรียกว่าระบบเทรด sector rotation
อืมอืมอืม
ก็คือทุกวันที่หนึ่งครับทุกวันที่หนึ่งเขาก็จะมาทำแล้วก็ดูว่า สาม สามเส้นแรกไม่รู้ว่าเป็น industry ไหนหรือว่า sector ไหนถ้าชนะเซตเขาก็จะซื้อเลยแล้วเขาจะโฮไปถึงสิ้นเดือนแล้วเขาก็จะเขาก็จะขายครับ
อืมอืม
โอเคต่อมานะครับอ่า เป็นเชียวเสร็จ พอดีเวลาเรา มีจำกัดเราก็เลยแสดงตัวอย่างเฉพาะ
คร่าวๆคร่าว
ที่เป็น industry นะครับกับเป็นคร่าวๆอย่าลืมนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับดูหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนพอไกลกว่านั้นไม่ไม่รู้เรื่องนะครับมัน ดูไม่รู้เรื่อง ปีต้องเป๊ะนะครับสองสองศูนย์แปดอันนี้ปัจจุบัน สองสองศูนย์เก้าโอเคครับกดเข้าไป Indus Set อันนี้ก็แพ้เซตครับยัง
ๆอืม
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้
อืมอืม
แต่คราวก่อนที่เห็นมันขึ้นน่ะเพราะอะไรมันชนะเซตครับ
อืมอืม
ต้องลองกลับไปดูนะครับ ต่อไป
กลุ่มไหนที่ชนะเซตได้เข้าเก็งกำไรได้ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ต้องรอเซตมันกลับมาไม่ไม่ลงแรงแบบวันนี้นะครับกลุ่มกลุ่มนั้นอ่ะมันมันจะไปแรงกว่าชาวบ้านเขาครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็คอมมาแล้วก็เซตย้ำอีกครั้งนะครับว่าห้ามเคาะนะครับต้องติดกันนะครับ ของอันนี้ต้องติดกันแล้วก็อย่าลืมนะครับ เอ่อเดือนเนี่ยเอาเดือนเดียวนะครับเดือนเดียว นี่ครับ ดังนั้นอันนี้เพิ่งชนะเซตนะครับ
อืมอืม
เนี่ยครับ property construction เดี๋ยวถ้ารอเซตหายฝุ่นตลบแบบไม่ใช่วันนี้แต่เดี๋ยวผมจะเปิดเปิดดูด้วยนะครับว่า
เป็นตัวไหน
ว่าเซตจริงๆเนี่ยมันมันตายมันตายแล้วยังนะครับจริงๆก็
เออเออเออ
เอาจริงก็ยังไม่ตายนะครับแต่แต่ก็อย่าอย่าเพิ่งประมาทนะครับ
อืมอืม
อ่า resource นี่ครับ ศูนย์แปดศูนย์สองสองโอเคศูนย์เก้าสองสองโอเคครับ กด go เข้าไป
โอ้ resource ยังยังดีอยู่
นี่ครับ เห็นไหมครับมิน่าล่ะครับ resource มันเลยขึ้น <laughs> เพราะเราไปเปิดหุ้น
อืม
resource มันขึ้น ทำไมเป็นอย่างนั้นมันชนะเซ็ตด้วยนะครับ มันชนะเซ็ต
อืม
นี่ครับ แล้วถ้าไปดูบูมเบิร์กก็ ก็จะเห็นครับว่าตัว เอ่อเรียกว่าตัว อาร์ อาร์ จี อ่ะมันจะมันจะอยู่ข้างบนประมาณนี้ผมผมทำเทียบไงครับผมทำเทียบ
อืม อืม อืม
ผมไปทำเทียบมาเลยครับ
อันนี้หุ้นกับเซ็ตได้ไหม
ได้ครับสบายครับแต่เอ่อ
เออ ตัวหุ้นเลย
ควรจะเอาควรจะเอาไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาอยู่ อย่างเช่น ต้องรู้ก่อนว่าหุ้นนั้นมันมันอยู่ใน SET fifty ก็ต้องเอาไปเทียบกับ SET fifty
โอเคโอเค โอเค
ที่ทำมานะครับ
โอเค
ครับ ถ้า SET fifty ไปเทียบกับเซ็ตเนี่ย ส่วนมากจะแพ้ส่วนมากจะแพ้เราเราเอาคนตัวอ้วนไปเทียบกับคนผอมเนี่ยมันวิ่งไม่ทัน
โอเค เพราะฉะนั้นเวลาเทียบหุ้นก็เทียบ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ list ได้
เทียบหุ้นหลักๆกับตัว เซ็ต ห้าสิบจะดีกว่าเนอะเซ็ตหุ้นใหญ่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
ใช่ครับ ถ้าหุ้นเล็กก็ไปเทียบกับเซ็ตได้เลย
อืมอืม
กลางเล็กก็ไปเทียบกับเซ็ตได้เลย
โอเค
ถ้าหุ้นใหญ่ผมแนะนำเอาไปเทียบกับ SET fifty
อืมอืม
อันนี้ก็อันนี้ก็ไหลทั้งคู่นะครับ แต่ว่า service ก็ยังชนะอยู่
อืม อืม
นี่ service ก็ยังชนะอยู่
พี่พี่ขอดูตัวอย่างหุ้นตัวหุ้นสักสักตัวได้ไหม
มัน ครับ ได้ครับได้ครับ
เอ่อพี่สงสัยตัวบำรุงราษฎร์ไอ้ตัวบำรุงราษฎร์ ไอ้ บี ดี เอ็ม เอส ดีกว่า บี ดี เอ็ม
บีเอช
เอส ดีกว่า บี ดี เอ็ม เอส ดีกว่า
บี ดี เอ็ม เอส อันนี้ต้องต้องเทียบกับเซ็ตห้าสิบ
อ่า เซ็ตห้าสิบ อ่า
ครับ
ออกมาไงไหนดูหน่อยดิ
สักครู่นะครับ
ได้ไหม อืม
นี่ไปอ่าอย่าลืมนะครับ
โอ้
อย่าลืมหนึ่งเดือนนะครับ อย่าลืมหนึ่งเดือน
อืม
น่าจะชนะมานานแล้ว
อืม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 
นี่ครับ นี่ครับมันชนะ
คือคือพอเราได้โครงสร้างนี้ก็หมายความว่าเอ่อตัว บี ดี เอ็ม เอส น่าสนใจในการเก็งกำไรในกรณีที่มันย่อลงมาถูกไหมเพราะมันชนะเซตอยู่ไอ้เซตห้าสิบอยู่
ครับเพราะว่ายังยังยังชนะเซนอยู่ใช่ครับใช่
โอเคโอเค
อันนี้เนื้อหาวันนี้ advance สุดๆเลยนะครับ
อืมอืม
แต่เอามาให้มัน มันง่ายสุดๆ เดี๋ยวขออนุญาตไป ตรงนี้อีกนิดนะครับพอดี
ตัว ได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอ่อมันมันมีแบบ มันมีแบบเอ่อ มีแบบรวมด้วยนะครับ มีมีแบบมีแบบรวมด้วยนะครับ พอดีผมทำ ทำแปะ เราเอา ทั้งเก้า industry ครับ มาเทียบกันได้นะครับ
อืม
กับเซต แบบนี้ครับ นี่ อีฟินใส่ได้ยี่สิบห้าเส้นนะครับยี่สิบห้าเส้น
โอเคโอเค
เสียดายที่ sector มันมียี่สิบแปด ก็คือต้อง ต้องตัด sector ที่มัน อ่าเรารู้รู้เห็นเห็นว่ามันอ่อนแอออกไปอะครับ แล้วก็เลือกมายี่สิบห้าแล้วให้เขาแข่งกันเองก็ได้
อืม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 
อันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าถ้ากดไปแล้วมันไม่ติดเนี่ย กดสักสามครั้งเดี๋ยวมันก็ติดนะครับ
อืมอืม
ดังนั้นเขาก็จะไปดูว่าตัวไหนที่ที่ชนะเซตสามอันแรกนะครับ แต่แต่วันนี้อาจจะยังยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เซตเซตเป็นสีม่วงปีนี่นะครับ ก็จะมีตัวที่ชนะเซตอยู่ ก็คือแดงดีซอสนะครับ เขียวฟินเชียลนะครับ เขียวฟินเชียล
อืม
แล้วก็ ขาวพ็อปคอน มันก็จะตรงกับที่เราค่อยๆไล่ดูตะกี้ครับ
อืมอืม อืมอืม
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาวันนี้นะครับ ประมาณประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญคือ
โอเคโอเค
ถ้าอยู่เหนือศูนย์เนี่ยก็คือยังยังโอเคนะครับ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
อืมแข็งแรงอยู่
แต่ถ้าเมื่อไหร่ตลาดขาลงนะครับ โอ้โห ทุกเส้นต่ำศูนย์หมดเลยครับ
อืม
ทุกเส้นต่ำศูนย์หมดเลย ครับก็
เรียกดูโมดูโมเมนตัมก็น่าจะได้ด้วยนะ
กลับมาตรงนี้ ครับ
โมเมนตัมตลาดก็น่าโดยใช้ศูนย์เป็นหลัก
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ ขออนุญาตย้อนไป อาทิตย์ก่อนนะครับ ที่เราคุยกันเรื่อง gap ทีนี้มันก็จะเห็นว่าเซ็ตร่วงมันจะร่วงถึงไหนนะครับ เซ็ตร่วงมันก็จะ มันยังไม่ตายนะครับ เพราะว่า gap มันอยู่ตรงนี้นะ
อืม อืมอืมอืม
นี่
หนึ่งหกหนึ่งศูนย์คร่าวๆแกปอยู่ตรงนี้
แถวแถวเนี้ยครับหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งตรงนี้ครับ ที่ที่มันยังไม่ตายนะครับ ว่าว่าอย่าลงแล้วก็
อืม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 
อาทิตย์ก่อนเราคุยเรื่อง gap ไปเราเราก็ ที่ผมเอา gap มาให้ดูจากการสแกนก็จะเห็นว่ามันมันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับดังนั้นเขาก็
อืม
เขาก็ยัง เขาก็มันจะอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าที่สำคัญคือถ้าถ้าฟาวเนี่ยก็คือหลุดครับ
จนกว่าจะเลือกทาง
อย่าอย่าหลุด
อืมอืมอืม
แล้วแล้วเมื่อเราเอา alligator มาใส่เนี่ย
คือคือตรงแกปเนี่ยพี่พี่สามารถ
เอแอลจี เนี่ยมันก็
พี่สามารถบอกได้เลยนะว่าห้ามหลุดหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งถูกไหม
ครับ อ่าเดี๋ยวผมดูชัวร์ๆนะฮะ อันนี้ต้องเป็นราคา
อ่า
Open หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งจุดแปดสี่อะครับก็ใช่ครับประมาณนั้น
อืมอืมอืม อืมอืมโอเค
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งอย่าหลุดครับ
อืมโอเค
ครับ ก็วันนี้อ่าแล้วก็เส้น alligator มันก็ยังยังไม่หลุดเส้นน้ำเงินนะครับ
ไม่ได้หลุดน้ำเงิน ยังไม่ได้หลุด
ถ้าถ้าถ้าเราดูดีๆ ตรงนี้ครับ ยังยังไม่หลุดเส้นน้ำเงินมา
โอเคโอเค
อย่างนี้ครับ
ก็ยังวะ
คือถ้าหลุดเนี่ยจะเป็นทั้งหลุดเส้นน้ำเงินหลุดทั้ง gap นะครับก็
อืมจะลงแรง
น่าเป็นห่วงนะครับ
จะลงแรง
ก็ต้องก็ต้องให้เข้าดันขึ้นไปให้ได้
อืม
โอเคครับเอ่อ เอ่อไปอาหารเลยไหมครับพี่เปียกหรือว่ามีจะดูหุ้นก่อนครับครับ
ไปเลยไปเลยเราไป ไปไปอาหารได้เลยเพราะว่าวันเนี้ยเงื่อนไขของวันนี้ก็คือเราเราให้ลูกค้าดูแล้วว่าถ้าหลุดหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งมันจะหลุดทั้งเส้นน้ำเงินของ
เอ่อ ครับได้ครับผม
Alligator และแกป ซึ่งจะทำให้ลงแรงถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ก็ตามดูอาทิตย์นี้คงรู้ผลแล้ว
ครับอย่าอย่าให้หลุดครับ ครับ โอเคครับเอ่อวันวันนี้เป็นร้านที่ผมว่าราคาเหมาะสมนะครับชื่อที่เชียงใหม่ครับ คือชื่อร้านครัวป้าอ้อยนะอันนี้ทุกร้านผมจะไปทานมาหมดนะครับ
ครับ
เอ่อ ตรงนี้มันจะหาไม่ยากครับมันจะอยู่อยู่ในตัวเมืองแล้วก็ มีที่จอดริมถนนก็มีนะครับจอดแบบเสียเงินก็จอดได้หลายร้อยคันนะครับก็เป็นเป็นลานจอดรับปริญญาของมชครับ
อืมอืม
อันนี้ได้เป็นเชียงใหม่ที่ได้ได้มิชลินประเภทบิบกูมองนะครับก็คือว่าประเภทร้านราคา
ไม่แพง
พอเข้าถึงได้แล้วก็อร่อยนะครับครับ
อืมอร่อยไม่แพง
ป้าอ้อยเป็นเป็นเชฟมาหลายโรงแรมครับแล้วก็
อืม
ท่านเปิดที่บ้านท่านแถวสันติธรรมแล้วก็ทีนี้ ทีนี้เริ่มไม่มีที่จอดครับ ปัญหาแรก แล้วก็ยิ่งมาได้มิชลินอีกก็ต้องย้ายออกมาครับไม่งั้นไม่งั้นมันลำบากครับ
อืมอืม
แล้วก็ ถ้านักท่องเที่ยวไป ผมแนะนำไปบ่ายโมงนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าสิบเอ็ดโมงเที่ยงยังไงยังไงรอคิวนานนะครับเพราะเพราะเป็นมิชลินด้วยนะครับ
อืม
แล้วที่ที่ผมชอบก็คืออีกอันหนึ่งก็คือ คอนเซปต์ร้านแกก็คือแกไม่ฟิวชั่นอะไรนะครับก็คงรสชาติดั้งเดิมของเมนูนั้นให้เต็มที่นะครับ
เต็ม เดิมเดิม อืมอืม
ตามตามตามอาหารที่ควรจะเป็นนะครับ
อืม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับ
ดังนั้น ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับครับอันนี้เป็นเป็นเป็นปลาครับปลาอันนี้เป็นกะเพรา
ต้มยำปลา กะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบครับ
อืมอืม
ครับคือคือแกแกไม่ฟิวชั่นนะแกแก
ไม่ไม่น่าเชื่อนะอาหารง่ายๆแบบนี้ก็ก็ขายได้ดีนะนะ ถ้าทำอร่อยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ใช่ครับก็คือผมผมชอบคอนเซ็ปต์เขานะครับเขาบอกว่าเขา เขาเขาไม่ฟิวชั่นแต่ว่าเขาเขาขอโฟกัสรสชาติว่ามันมันควรจะเป็นอย่างเงี้ยควรจะ
อืมอันนี้ ผัดกะหรี่
ควรจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ดั้งเดิมแบบชาววังแต่ว่ามันมันต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับท่านท่านเป็นเชฟมา
เออยำวุ้นเส้น อืมอืมอืม
มาหลายโรงแรม <laughs> เลย
เอ อ
เลยกล้าเอามาแนะนำนะครับ
อืมอืมอืม
เลยเลยกล้ากล้าเอามาแนะนำแล้วก็อันนี้เป็น แบบดังมากในในหมู่นักท่องเที่ยวในอะไรอย่างนี้นะฮะดังดังอยู่แล้วนะครับแกแกดังอยู่แล้ว
อืมอืม อืม อืมอืม
แล้วก็ยิ่งยิ่งมาดังอีกก็คือ คือต้องต้องย้ายออกมามาเปิดสาขาใหม่เพราะว่ามันมันไม่มีที่จอดรถแล้วก็คนรอเยอะครับ
อืมอืม
สำหรับ ครัวป้าอ้อยนี้นะครับ
ต้องแวะไปชิมนะต้องแวะไปชิม
ครับก็ ครับ
โอเค
ครับวันนี้ก็จริงๆเป็นเป็นเนื้อหาที่ลึกนะครับเนื้อหาที่ลึกแต่ผมเอามาทำง่ายๆ
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ คิดว่าท่านที่มาดูก็น่าจะได้อีกหนึ่งสัญญาณเป็น confirmation เลยว่า เอ่อท่านท่านเช็คนิดนึงว่า ว่าอ่าหุ้นที่ท่านดูเนี่ยมัน มันเทียบกับเซ็ตมันแข็งแกร่งกว่าไหมอะไรยังไงนะครับ
อืมอืม
มันก็จะไป ไปล้อกับเหมือนได้ดู โปรแกรมอะไรแพงๆเลยนะครับ
เป็นเป็นล้านอ่ะ <laughs> เป็นล้านอ่ะ
ประมาณนี้แต่มันก็พอสูสี
เออเป็นล้าน
พอสูสีเอ่อใช่ฮะเพราะว่าบูมเบิร์กนี่โอ้ละเอียดมากนะครับอยากดูอะไรที่แบบ
เออ คือ คือพี่ได้บอกพี่จะบอกว่า
มันมีทุกตัวเลขอะครับมีทุกตัวเลข
มีเฉพาะที่โบรกเกอร์สำนักวิจัยของโบรกเกอร์เท่านั้นถึงจะมีเครื่องนี้
มหาลัยก็ ต่อให้มหาลัยชื่อดังก็มีเครื่องเดียวนะครับมีเครื่องเดียวจริงๆ
อืมอืม
ผมว่าก็ เนี่ยครับเอ่อตอนนี้ห้องสมุดมารวยเขาก็เริ่มเริ่มประชาสัมพันธ์แล้วฮะโอ้โหเอามาตั้งสิบหกเครื่องต้องต้องใช้ให้คุ้มนะครับเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวผมจะเอาอาจารย์เชียงใหม่ไปให้หมดเลยครับมชแม่โจ้อะไรเดี๋ยว
เออ
แห่กันไปเลยครับแล้วก็
เออเออ
เดี๋ยวให้เขาทำทำเวิร์กช็อปให้ด้วย เพราะว่านักศึกษายังไงสุดท้ายไปไปฝึกงานไปทำงานที่ไหนเขาก็ต้องถามครับว่าเคยได้สัมผัสบูมเบิร์กไหม ดังนั้นน่าน่าจะดีขึ้นนะครับห้องสมุดมารวยเขาอุตส่าห์ลงทุนแต่ว่าถ้าท่านท่านนักลงทุนทั่วไปก็เป็นไทยประดิษฐ์อันนี้แหละครับ
โอเค อืม อืมอืม
สามารถกลับมาดูซ้ำได้นะครับ
โอเค
โอเค
โอเคครับ
ครับ
ดีใกล้จะหมดเวลาพอดี
ได้เลย
กำลังดีวันนี้
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับยิ้มครับเจอกันวันพฤหัสหน้าครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ